สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
เล่ากันว่า ผีแม่ม่ายคือวิญญาณหญิงผู้เดียวดาย ที่เร่ร่อนอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ นางมักออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืน โดยเฉพาะชายหนุ่มที่นอนหลับอย่างไร้การป้องกัน หลายกรณีพบชายเสียชีวิตอย่างกระทันหันขณะหลับ เรียกกันว่าอาการไหลตาย ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่านั่นคือรอยลากของผีแม่ม่ายที่พาเข้าไปอยู่ยังเมืองผี วิธีป้องกันที่สืบทอดกันมา คือการแขวนปลัดขิกบูชาไว้ที่หัวเตียงหรือหน้าบ้าน บางแห่งถึงกับแต่งตัวให้ชายในบ้านเหมือนหญิง เช่น ทาปากแดง เล็บแดง หรือทำหุ่นหญิงสาว ใส่เสื้อสีแดง ผูกผ้าสีแดง และเขียนป้ายไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย เพื่อไม่ให้ผีแม่ม่ายหลงเข้าใจ และผ่านไปไม่เหลียวแล เพราะสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับเราอีกแล้วครับในคืนเล่าผีกับผมหมอแมนธวัชชัยจีระบัญชาสกุล สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น ครับและสำหรับค่ำคืนนี้แขกผู้มีเกียรตินะฮะที่จะมาเล่าประสบการณ์ตรงของเขานะครับให้เราได้ฟังกันนะครับ เพลินๆในยามค่ำคืนนะครับแต่ สิ่งนี้จะน่ากลัวหรือไม่เดี๋ยวท่านไปรับฟังเรื่องราวของเขากันเลยนะครับเราพบกับคุณตุ้มเชิญยิ้มครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับพี่แมว เอ้ยพี่พี่พี่ชื่ออะไร
หมอแมนครับ
อ๋อพี่แมนอ๋อผมเต่าครับไม่ใช่ตุ้มแหม
ครับ
เดี๋ยวก็ <laughs> อันนี้เป็นมุกกันไปเนอะเป็นมุกกันไป
<laughs> มุกมุกนะฮะมุกเลยครับ
ครับผมอันนี้ไฟจริงป่ะเนี่ยว้าย ไฟจริงนี่หว่าผมนึกว่าไฟปลอมอ๋อเหมือนบางทีมันมีไฟปลอมนะเดี๋ยวนี้ไฟใส่ถ่าน
คุณเต่าเชิญยิ้มนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ พี่ตุ้มมาถูกแล้วตุ้มเชิญยิ้ม
แล้ว มุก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 ไม่ได้
<laughs> ตลกดัง
ก็เลยต้องพาพิธีกรตลกไปด้วยนะครับอ่า
ตลกดังมีชื่อเสียงใครเห็นก็ต้องจำได้
ก็
ชื่ออะไรฮะ
เต่าเชิญยิ้ม
เอาพี่แมนหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่เหรอ
ครับ
ครับผม
วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับ
เรื่องอะไรพี่วันนี้
อ่าอันนี้เรื่องนี้มันมันไม่มีชื่อเรื่องนะจริงๆแล้วผมเห็นผมก็เลยตั้งชื่อเรื่องขึ้นมาเองผีข้างถนนที่ผมเห็นนะอันนี้ประสบการณ์จริงนะครับไม่ได้มุกตลกเลยครับผม เนี่ยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
เป็น
เอายังไม่ได้เล่าเหรอ
เดินเดินยัง
ยังเหรอ
เดินทางใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือเดินทางไป
เอาเดินทางคือตอนนั้นไปเล่นตลกอ่าเขาจ้างไปแสดงที่จังหวัดน่า ผมก็จำไม่ได้จริงๆนะว่าจังหวัดอะไรแต่เป็นทางสายอีสาน สายอีสาน
โอ้นี่นานแล้ว
นานเลยโอ้โหตอนนั้นชุดผมที่ผมทำทีมออกจากพี่โน้ตเชิญยิ้มผมมาทำเองเป็นเต่าเชิญยิ้มก็มีทีมงานผมก็มีผมแล้วก็พี่ชายผมอ่าใจแอนเชิญยิ้มนะก็บอลเชิญยิ้มเอ๋เชิญยิ้ม แล้วก็จักรบุ๋มเชิญยิ้มเมื่อก่อนเขาอยู่ทีมผมงั้นเลยอ่าก็ไปเล่นกันที่ต่างจังหวัดติดต่อไปน่าจะเป็นเส้นสุรินทร์ หรือขอนแก่นเนี่ยเพราะทางเมื่อก่อนมันไม่ได้สี่เลนมันเป็นสองเลน สังเกตไหมผมพูดสอเสือชัดเลยธรรมดาสองเลนสี่เลนอันนี้ผมเล่าเรื่องจริงครับอันนี้ไม่ตลกนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยมันเป็นทางแค่สองเลน <laughs> ทางสองเลนครับผม
ครับ
คือมันไม่ได้สี่เลนนะคือวิ่งไปรถสวนก็แซงก็แซงยากหน่อยสมัยเส้นโคราชนะแถวลำตะคองก็สองเลนใช่ไหมโอ้โหโอ้โหสมมติไปโคราชทิ้งสี่ห้าชั่วโมงกว่าจะถึงอ่าอยากให้ย้อนนึกภาพถึงตอนลำตะคองทางมันแคบมาก
อ่าเมื่อก่อนสองเลน แค่
นะผมไปเส้นนั้นแต่เลยจะถึงแถวประมาณ ผมว่าน่าจะขอนแก่นนะ
อืม
น่าจะแถวจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ไปถึงนั่นประมาณหกทุ่มเอ้ยไม่หกทุ่ม เล่นเล่นประมาณสามทุ่ม
ฮะ
นะเล่นสามทุ่มผม ทุ่มกว่าๆอยู่เขตตรงนั้นที่เห็น ระหว่างขับรถไป รถไปกันทั้งหมดอ่าทีมงานมีกี่คนหกคน รถคันหนึ่งก็คนหนึ่งคันหนึ่งก็คนหนึ่งนึกออกป่ะคันละคน หกคนหกคันระหว่างที่ผมขับไปอืมก็ไม่ได้อะไรนะก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเดินทางผมเป็นคนแปลกจะนึกถึง สมเด็จพระจารย์โตแล้วก็ หลวงหลวงพ่อนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อ่าให้คุ้มครองเดินทางแล้วก็พ่อปู่ฤาษีร้อยแปดอะไรเงี้ยจะท่องคาถาอยู่แล้วเราขับรถไม่เคยประมาทไอ้เรื่องพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะผมว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะการไหว้ขอพรก่อนเดินทางเนี่ยขอพรเขาเรียกว่าแม่ยานายคุ้มครองแต่จริงๆแล้วไม่ไหว้ก็ได้อยู่ที่เราศรัทธาใจมั่นแต่การไหว้เหมือนเตือนสติผมคิดอย่างนี้ ให้เดินทางปลอดภัยเว้ย
อืม พูดดีพูดดี
ไม่ไม่ประมาท
ครับ
ขับไประหว่างไปตอนนั้นก็ประมาณหกโมงกว่าโพเพเริ่มทุ่มแล้ว ขับไปผมเห็นผู้หญิงอยู่คนนึงอยู่ข้างหน้า เดินผ่านเหมือนเหมือน ผมใช้คำว่าประมาณกี่เมตรเดียว คือคือผมขับไปผู้หญิงเดินผ่านนะแต่ง ชุดขาวเหมือนในหนังใช้คำว่าเหมือนในหนังเลยเอ้ผมยืนในตัวผมจะเลยกล้องไหมถ้ายืนเลยไหม อ่าผมยืนแล้วนะ เนี่ยสมมติรถมาอย่างนี้
อืม
เดี๋ยววิ่งตรงมาอย่างนี้ ใช่ไหม
ครับ
รถมาอย่างนี้แต่ผู้หญิงอยู่อย่างนี้ เนี่ยผมพูดแล้วขนลุกขนลุกจริงๆนะไม่ได้มุกเลย ผู้หญิงอย่างนี้แล้วผู้หญิงผมยาวเหมือนในหนังแต่งชุดขาวแล้วชุดขาวชุดนอน เหมือนในหนังมากพี่แมน ชุดนอนแล้วก้มหน้าอย่างเงี้ยแล้วเดินข้ามถนน ไม่ใช่เดินเร็วนะ เดินอย่างเงี้ย ช้าๆ เออขนลุกผมยังขนลุกไม่หายเลยภาพนี้มันติดตาชั่วชีวิตเลย
ครับ
เดินไปเรื่อยๆ แต่ทางสองเลนอย่าลืมนะ คือเขาเดินหลุดเลนเราเนี่ยมันก็จะพ้นแล้วถ้าเขาเดินเรื่อยๆไงก็ช่างแต่เรากว่าจะถึงเราเห็นเราไกล
ถูก ครับ อ่า
เฮ้ยมีผู้หญิงเดินผ่านแล้วก็เบาเบาคันเร่ง ถ้าหลุดมาถ้าเกิดฝั่งนู้นมีรถมาเร็วอะ
อืม
เขาโดนชนนะ เขาเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก้มหน้าแล้วไม่มองแถบนี้ผมปิดหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
ที่บอกเดินก้มหน้าอย่างเงี้ยแต่ผมปิดหน้า
อ่า อ่า
ปุ๊บ แต่ใจผม มันพิกลแล้วแบบ ในใจคิดผีหรือเปล่าวะ แอบผมคิดเลยนะผีหรือเปล่าวะ แต่ผมไม่พูดอะไรเมียผมนั่งด้วย อ่าภรรยาผมนั่งด้วยโอ้เรียกเรียกเฉพาะเลยภรรยาถ้าถ้านะถ้าภาษาตลกให้เมียเนี่ยเมียเมียตลกนะนะ เรานั่ง
ครับ
แล้วเมียไม่พูดอะไรเลยปุ๊บแล้วผมก็ขับไปเลยสักพักผมก็มองกระจกหลัง เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นเขาหลุด
ยังเห็นอยู่
เห็นครับเห็นกระจกหลัง ปุ๊บเขาผ่านไปอีกฝั่งแล้ว ตอนนี้มันไปเรื่อยๆมันมืด มันไม่มีไฟข้างถนนเหมือนสมัยนี้นะในป่าหูเล่าแล้วเหงื่อแตกเช็ดเหงื่อก่อนนี่เรื่องจริงนะครับไม่มุก
อ่า
พอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็วิ่งไป วิ่งไปสักพัก ภรรยาผมสะกิด กำลังมากับสะกิดอะไรสะกิดอะไร พี่เต่าตกใจไหม แล้ว ก็โอ้โหพี่เห็นมาก็จะถามพี่เต่าว่าเห็นหรือเปล่า
อืม
บอกคิดเหมือนกันไหม แล้วบอกจะพูดสมัยสมัยนี้วัยรุ่นเขา ไม่เอาไม่พูดนะมุกจัตุรมุกจกเลยคือก็ เราก็นิ่งคืออยากไม่อยากทักอะเหมือนได้เห็นอะไรอะไรดังอย่าทักกลัวของเข้าเรากลัวอย่างนี้ไง
อ่า
เราก็ นิ่งตั้งสมาธิสติพุทโธในใจพุทโธช่วยได้นะครับพี่แมนผมเชื่อเรื่องพวกนี้พุทโธที่คำพระสอนนะพุทโธมันดึงสติเราก่อน
ครับ
พุทโธอย่าลนอย่าลกอย่าตกใจอย่าหลอน ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูแล้วเหมือนไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวนะพอไปถึงที่เออตอนนั้นมีแห้วเลียงซี่ด้วย
อืม
อ่าแห้วเลียงซี่อยู่กับผมทีมงานผมเลย พอไปถึงที่ คาเฟ่ปุ๊บเขาก็จัดข้าวไปให้ให้กินกัน จัดข้าวปลาอาหารให้ตลกก่อนขึ้นให้กินข้าวให้อิ่มกันก็มีเครื่องดื่มเมามั่งไม่เมามั่งอ่ะให้จิ๊บจิ๊บกันไป ก็ระหว่างไปถึง อ่ะทีมงานพี่เต่ามาแล้วมามาเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกันเดี๋ยวจะขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยอ๋อครับขอบคุณครับ ก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้กัน อยู่ๆอยู่ๆนะเมียผมพูดขึ้นมาเลย อ่า พวกพี่แห้ว เขาบอกพี่แห้วบอลเบิร์นเอ๋เอ๋อเห็นผู้หญิงไหมตะกี้นี้ ตกใจพร้อมกันหมดเลยผมก็ตกใจแล้วหน้าเขาแบบหน้าเหลือเอ้าตกใจเลยกันวะ ทำไมตกใจอะไรกันนะ เอ้าพี่ก็เห็นนะผมก็เห็น คนนู้นก็เห็นคนนี้เห็น ที่ผมขับรถมาผมคิดผมนึกว่าผมเห็นคันเดียว แต่เป็นไปได้ยังไงพี่แมน มันเป็นไปได้ยังไงที่เห็นทุกคัน ที่เห็นนั้นไม่ใช่เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะ
ถูก
เห็นยังไงวะครับท่านผู้ชม เห็นแบบเดินผ่านผ่านหน้ารถเงี้ยรถมาเงี้ยนะมือแล้วก็เดินผ่านช้าๆแล้วก็เบามือแล้วเขาวิ่งกลับมาปุ๊บแล้วมาผ่านอีกคันเหรอ วิ่งกลับมาปุ๊บเขาทำเพื่อ พี่แมนงงไหม
คือรถ รถติด ๆ กันเลย
ตามตามกันมาแต่ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดกันคือรถมันจะเว้นระยะอยู่แล้วต่างคนต่างสมมติ อ่าผมอยู่ตรงนี้ประมาณอีกหนึ่งกิโลก็ได้หรือครึ่งกิโลก็ได้หรือพี่นักตามกันมาเราก็ไม่รู้เหตุการณ์ตรงนั้นเพราะเผลอเอ๋กับบอลขับตามมาอยู่เราก็ไม่รู้อ่าเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ถามว่าตามกันขนาดไหน
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่าตัดหน้าจากซ้ายไปขวา แล้วผมมานึกภาพ เอ้าแล้วเขาจะทำงี้วิ่งเพื่อ
อืม
แล้วสมัยก่อนกล้องวงจรปิดในรถไม่มีนะ
ไม่มี
ยังไงวะผีหรือวะแล้วก็ คนเหมือนเจ้าของเจ้าภาพเจ้าเจ้าภาพชื่อร้านอะไรผมจำไม่ได้จริง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเจ้าของร้านจำได้นะช่วย ดูเนี่ยรายการนี้อยู่ช่วยกดบอกหน่อยว่าร้านอะไรผมจำไม่ได้จริง
ครับ
เขาบอกไปจุดธูปพี่เตา จุดธูปอะไรสิบหกดอกหรืออะไรกี่ดอกไม่รู้แต่เยอะดอกไม่สามดอกดอกเดียวไม่ใช่นะไปจุดธูปบอกซะ เขามาขอส่วนบุญ
อืม
เดินทางกลับบ้านได้ปลอดภัย พอเสร็จแล้วเอาจุดธูปปัก ก็ไม่มีอะไร เขาขึ้นเล่นหน้าทีเล่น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 ปกติ ฮาไหมฮาครับอันนั้นคือสมองทุกคนจุดธูปแล้วสบายใจ
<chuckles>
นะ
ครับ
พอเลิกกลับปุ๊บ เราก็พูดกันนะก่อนเดินทางเฮ้ยไม่ใช่กลับไปแล้วเจออีกนะ
อืม
แล้วก็พูดอย่างนี้นะ อ่า บอลเอ๋มึงจำใช่ไหมมันอยู่ตรงช่วงไหนเขตไหนวะไม่ได้ผมงงตอนนั้นเอาทุกคนก็งง เราก็บอกเหรอโอ้ยเราจุดธูปบอกเขาแล้วเนาะเขาอาจจะมาขอเราคงขากลับไม่เจอแน่ไม่เจอแน่ ระหว่างขับกลับ ไม่เจอเราคิดไม่เจอ
อา
ต้องไม่เจอแน่ขับกลับเฮ้ยพอวิ่งมาแถวนี้รู้สึกมันเป็นต้นไม้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
มันมืดต้นไม้ตรงนี้มันมืดนะแต่นี้มันมีรถมันมีไฟสว่างมันก็เห็นเหมือนในหนังอะเห็นแต่เงาไฟแต่เห็นคนนะคนเดินผ่านแล้วเห็นแน่เลย เฮ้ยแถวนี้แน่ๆเลยแถวนี้แน่ๆเลย แล้วก็บอกเมียผมบอกว่าอ้อยนี่มันมันแถวนี้ป่ะพี่เต่าอย่าพูดดิอย่าพูดดิสะกิดเราก็โอ้โหลุกแล้วนี่ยังขนลุกอยู่เลยเออเออใช่ใช่ เราก็ยกมือไหว้แม่ไม่พูดขับไปดีๆ เห็นพี่ พี่แมนถ่ายที่ผมเห็นยังไง
เห็นแบบเดิม
แบบเดิมต้องเดินข้าม
อา
ไม่ใช่ครับ เห็นแบบเดิมก็เห็นครับแต่ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่ข้างถนน
อ๋อ ขากลับนี่นอน
อ่าอยู่ซ้ายมือ
อ่า นอน
อ่านอนนอนนอนคว่ำหน้าแล้วผมปิดหน้า
อา
นอน
นอนขวางถนนหรือว่านอน
ไม่ได้ขวางอะริมถนนครับนอนขวางปุ๊บ
อ๋อริมถนน
ผมก็ปุ๊บ แล้วผมก็เฮ้ยเขาโดนรถชนปะวะแล้วผมก็แตะเบรก
ครับ
แตะเบรกเมียบอกแล้วผมแตะเบรกเปิดกระจกด้วยพอผ่านปุ๊บเฮ้ย ปื๊ดมันก็ลมก็เข้าแรงเนี่ยวู้ในรถเขาปิดกระจกมาทำไมเนี่ยอย่างนี้นะอ่ะปิดทำไม ทำไมพี่ตาเบิดทำไมเฮ้ยเขาโดนรถชนมาจะจอดช่วยมืดอย่างนี้เกิดเขาปล้นนะอ่ะมองในแง่บวกไปพวกโจรก็ได้ดักรอ
อืม
เสร็จแล้วอ่ะก็วิ่งกันไปถึงเสร็จแล้วโทรศัพท์หากันเฮ้ยเดี๋ยวเจอที่ปั๊มหน้ากันนะมีเรื่องเล่ากันหน่อย พอเสร็จแล้วก็เจอ ที่ปั๊มหน้า ก็จอดทุกคนเห็นเหมือนกันหมด แต่ผมงง พี่แมนมีอะไรสงสัยถามได้นะฮะ
สงสัยว่าเฮ้ยพี่พี่เต่า
อ่า
เขาแต่งชุดเดิมหรือเปล่าตอน
ชุดเดิมชุดเดิมชุดขาว
เอ้า
แต่ผมงงถ้ามีเลือดไปอย่างนะสมมติไฟสว่างเราวิ่งพอเห็นเราก็ต้องเบาเงี้ยมีเลือดคราบเลือดแดงๆไปอย่างโดนรถชนผมคิดว่าโดนรถชน
อืม ถ้าชุดเดิมแล้วทำไมเอ่อภรรยาพี่จำไม่ได้ล่ะ
จำไม่ได้เลยนะ
อ้าวพี่บอกว่าอ่าภรรยาบอกให้เปิดเปิดเปิดกระจกช่วยเขา
ไม่กูหวังวิ่งไงยังไม่จอดนะเพราะมึงก็กดกระจกไฟฟ้าเนี่ยปื๊ดลงมาเขาพูดเปิดทำไมปิดปิดปิดแล้วบอกเฮ้ย
ฮะ
คนโดนรถชนเปล่าเนาะ เราก็เห็นภาพนั้นไงชุดขาวว่าคนนั้นที่เราเห็นนะครับบอกว่าไปไปไป
อ่า อ๋อ
คนเก่าคนเก่าชุดชุดนอนชุดเดิมแต่เราไม่เห็นเลือดหรือมีเลือดเราก็ไม่รู้
อ่า อ่าอ่า ตอนตอนนั้นภรรยาพี่น่าจะอ่าไม่ทันสังเกตก็เลยนึกว่าเป็นคนนอนอยู่ไม่ไม่ไม่ได้สังเกตว่าใส่ชุดเดิม
ไม่ใช่ อ่าไม่ไม่เขาเห็นชุดขาวเหมือนกัน
อ๋อ
ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดชุดขาวแล้วก็ผมปิดหน้าหรือไม่ปิดไม่รู้แต่เขานอนนอนหันหลังให้เรานอนอยู่กับพื้นริมถนนนะไม่ใช่นอนกลางถนนนะ
อืม
ปุ๊บแล้วผมก็ยังวิเคราะห์ทุกวันนี้ โอ้โหเขาจะดักรอเราเหรอตลกเล่น กว่าจะเดินทางไปถึงกว่าอะไรอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเดี๋ยวแกล้งรถไอ้ทีมงานไอ้เต่าเชิญยิ้มหน่อยมันนอนแกล้งมันอีกมันเป็นไปได้หนึ่งเป็นไปไม่ได้สองถ้าโดนรถชน ต้องมีรถเห็นแล้วต้องมาช่วย
อืม
ใช่ไหมจากหูกี่ชั่วโมงผ่านไปจากที่ผมเห็น
ใช่ ใช่
ทุ่มหนึ่งตีสักทุ่มหนึ่งแล้วเลยทุ่มไปแล้ว อืมตลกเล่นอีกกลับมาตรงนั้นก็สี่ทุ่มห้าทุ่มเขาจะนอนรอเหรอแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุทำไมคนไม่เห็น แถวนั้นก็ต้องมีรถผ่านยังไงก็ต้องมีมอไซค์หรืออะไร ผมก็มานึกถ้าคนโดนรถชนต้องมีคนแจ้งตำรวจ
พูดง่ายว่าเขาแต่งตัวดีด้วยนะ
ชุดนอนครับชุดแบบในหนังนะผมบอกเหมือนในหนังชุดพิ้วๆอ่ะก็เหมือนในหนังที่เราดูที่เขาแต่งชุดขาวแล้วผมปิดหน้าเดิน ไม่ใช่เดิน
เป็นไปได้ไหมว่าคนเสียสติ
เสียสติก็เป็นไปได้มันคิดได้หลายอย่างที่เขานอนเพราะเกิดอุบัติเหตุเป็นไปได้แล้วก็คนเสียสติก็เป็นไปได้แต่เขานอนตรงนั้น หรือคนแถวนั้นเขาจะรู้กัน ผู้หญิงคนนี้จะเป็นอย่างนี้เนี่ยผมยังยังหาข้อสรุปตัวเองไม่ได้เลย ยังหาไม่ได้จริง มันคือ ผีหรือคน
อืม
คนหรือผีแต่ก็เลยผมทุกวันนี้ก็คิดว่าวิญญาณครับ
คือค่อนค่อนค่อนไปทางวิญญาณ
ครับ
ตามความรู้สึก
ไม่ใช่วิญญาณผมคิดว่าผีพูดไม่วิญญาณเลยผีเลยล่ะ
อืม
เนี่ยผมผมเสยผมเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเออแล้วจอดปั๊มยังเล่าค้างอยู่ ถามว่าเห็นไหม ถามก็เห็นแต่ไม่มีใครเห็นแล้วตอนนี้ บอกเออเนี่ยผมงงตรงนี้เออก็ขับตามเหมือนเดิม
อ๋อ
ขากลับแล้วนะ
เที่ยวเที่ยวกลับเที่ยวเอ่อเที่ยวขากลับนี่พี่พี่เห็นคนเดียว
อ่ะฮะ แต่แต่ในรถก็เมียผมเห็นคนอ่าถ้าเกิดผมนั่งคนเดียวไปอย่าง
อ๋อก็คือในรถอ่าก็คือ มีคันเดียวที่เห็น
คันเดียวแล้วผมก็ถามทุกคนเห็นไหมตรงนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นมีไม่เห็นรออ้าวนึกว่าเห็นนอนเหมือนกันหมด
อ่า อืม
พอไม่เห็นผมก็อ้าวยังไงกันวะ
อืม
<laughs> ทำไมกับเราคันเดียววะ
อืม
ที่เห็นถ้าเป็นผีนะหรือเป็นวิญญาณนะสาธุถ้าวิญญาณจริงก็ขอเข้ามาด้วยจริงๆเราไม่กล้าไปช่วยแต่ผมกลับมาผมทำบุญนะ ผมทำบุญทำทานผมไม่เชื่อแล้วก็ไม่เคยลบหลู่ผมก็ทำบุญถวายสังฆทานอะไรเงี้ยทำครับ
ก็เคยเคยได้ยินได้ยินเคยได้ยินมาตามตามตำรา
ครับผม
อ่าเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิต
จ้ะ
อ่าจากอุบัติเหตุตรงนั้นนะจะด้วยอะไรก็ช่างแต่ว่า
อืม
ตายแบบกระทันหันเนี่ย
ใช่ใช่
บางทีเนี่ยพออ่าตายปุ๊บก็เกิดปั๊บเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ทีเนี้ย
เหมือนจิตยังอยู่
เขาก็อ่าความที่เปล่าเปล่าเปลี่ยวแล้วรู้สึกว่าทำไมตัวเองต้องอามาเจอกับข้อกรรมแบบนี้
ครับ
ก็อยากให้คนอื่นรับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้บ้าง
ถูกต้อง
ถ้าเกิดใครมามีอุบัติเหตุตรงนั้นก็
ครับ เหมือนเขามาบอกแล้วอีกอย่าง
อืม
ไม่รู้นะผมคิดเองนะคือตอนนั้นผมแรงมากนะงานการดีใช้คำว่าเงินดีมากเลยเหมือนเขามาพึ่งบุญผมเหมือนให้ผมทำบุญให้เขา
อืมฮึ อ่ะ
เอ้ย ไม่รู้นะผมคิดเองนะผมคิดเองตอนนั้นงานผมดีผมก็ทำบุญให้เขานะ
ฮะ
คือเขาผมเป็นคนชอบทำบุญเห็นเงี้ยเขาแบบเอ้ย
เยี่ยมได้
กับคนคนนี้
ครับ
เขาจะได้รับบุญกุศล
อืม
คือผมคนดีผมจับไฟไม่ร้อนเนี่ยคิดดูเนี่ยเห็นไหมเอาจริงนะพี่ไม่ได้มุกเนี่ยผมมีบุญขนาดไหนอ่ะไม่เชื่อพี่ลองจับดิ
<laughs> ไม่จับ
เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับครับ
ผมมีบุญฮะ
ครับครับ <laughs> โอเคครับ
ไม่ร้อน ครับผมในนี้จริงหรือมุกไปคิดกันเองนะไอ้ยจริงหรือไม่จริงมันจริงหรือมุกแต่อันนี้มุกแน่จับแล้วร้อน <laughs> จิ้มทำไมให้ร้อนวะเนี่ยครับผม
ครับอ่าครับก็เพลิดเพลินนะครับสนุกกับเรื่องราวเรื่องเล่าของพี่เต่านะฮะทั้ง
ครับ จ้า จริงมั่งใครเครียดมั่งเนาะผสมกันไปครับผมอ่า
อาณาใจได้ได้ ครับตามสไตล์ของแต่ละคนนะครับ
อ่า
ก็สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ
จ้า
อาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับต้องขอขอบพระคุณพี่เต่าเชิญยิ้มเป็นอย่างสูงนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์
จ้า ครับ ไม่ ตุ่มมาตุ่มมาเป็นชื่อตุ่มเชิญยิ้ม ผมเจอ
<laughs> มุกมุกเล่นไว้มุก
เจอพี่แมนไม่มีอะไรให้เอาเทียนเอาเทียนไปลนเล่นที่บ้านร้อนๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ
จ้าครับ เหมือนร้อนจริงผมนึกว่าใส่ถ่านนะเนี่ย
ความกลัวของมนุษย์โดยมากมักเริ่มต้นจากความมืด ไม่ใช่เพราะความมืดนั้นน่ากลัว แต่เพราะในความมืดเรามองไม่เห็น และเมื่อมองไม่เห็น เราก็เริ่มจินตนาการ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลัว ยิ่งกลัวก็ยิ่งคิด จนสุดท้ายจิตของเรากลายเป็นเหยื่อของความกลัวที่สร้างขึ้นมา ดังนั้น หนทางที่ดีที่สุดในการขจัดความกลัว ไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการหยุดคิดถึงสิ่งที่กำลังกลัว และการหยุดคิดได้ เราจำเป็นต้องมีสติ เพราะสติคือเครื่องมือแห่งความรู้เท่าทัน เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ตกเป็นทาสของจินตนาการที่บิดเบือน เราจะควบคุมตนเองได้ และจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างราบรื่น ความมืดไม่ได้น่ากลัว หากเราจุดแสงแห่งสติขึ้นภายในใจ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น